กับบ่าวเอ็ดของเฮามื้อนี้ตะลุยตลาดแตกตีหาประมาณตีหาเครื่องพี่น้องเบิ่งกล้องมันคือแจ้งซื่อๆแต่ว่าคันแย่งไปยังสิก็คือแจ้งแต่บ่แจ้งเด้อพี่น้องเด้ออ่า
ใบเกลือ
ใบ
เออมันจังมันตัว
แบ่งพันบ่ ต้ม ยังร้อยหนึ่งอยู่ยังไห้อยู่ร้อยหนึ่ง สิ้น อืมสิ้นสัน บักยาวบักใหญ่ สันบักยาวบักใหญ่พี่น้องอืมเบิ่งเอา งัวใหญ่แนวนี่
งัวใหญ่งัวใหญ่
แม่นงัวใหญ่สีนงามเอางัวใหญ่สีนสีแดงแดงจังสีเนาะแบบซ้ำๆโอ้เด็ดพี่น้อง อืม
จะแซ่บครับ
จุนี่จุพี่น้องนี่จุ ย่าง
มันแม่นอยู่
อืมเขาบ่ที่ปีนี้เนาะ อืม
เมื่อตั้งปี
สามสิบกีบ ไฟขี้ริ้วตับ อืม ดังเขืองขั้นแท่หน้าเนื้อลายเนื้อโค้ง จวดจัดไป มานตะเสาเลยพี่น้องบวยมาว่างปุ๊บลูกพี่ใหญ่เราก็มาจัดเลย เอาไปยังลูกพี่เอาไปเฮ็ดกินผู้เดียวนี่บ่
เอาไปเฮ็ดสิ้นหลอดสิ้นหลอด
เอาไปเฮ็ดซีนหลอดของดีๆเอาไปเฮ็ดซีนหลอดโอ้ยพี่น้องจุตัวลูกพี่เอาไป
เออ
อันนี้มาแตะตีสามเลยนี่บ้ามีเห็นตะกอนหมูคุณพี่น้อง มาก่อนหมูนะครับคุณแม่เราย่านย่านพี่น้องเขาบ่ได้กินเดี๋ยวไปเบิ่งให้บ้าวเอ็ดก่อน บ้าวเอ็ดว่าเขาเจ้ามาหุ่มมีหยังว่าซั่นไป
ไปเบิ่ง ซาแล้ว
ฮะ โอ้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  วู้ยจะเฮ็ดจังไดอ๋อ
เราเลี้ยง
แสดงว่าเรามี สามีเป็นพระสัง พระสังสามารถเรียกกุ้งเรียกปลาได้ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องห่วงอันพระสังเสียไปใส่ในวรรณคดีแล้วมาอยู่นี่พี่น้อง
เอาให้ล่าสุดก่อนก็เลยเอา ภาษาใส่บาทอยู่ดอก
ของขอสองถุงเด้อ
ไป
ถ้วยเท่าไหร่นี่
ไปละสาว
ถ้วยละซาว
ถ้วยละเศร้ากุ้งฝอย ถ้วยละเศร้ายังบ่เนาะพี่น้อง บวยมาพวกอันพวกเดินตลาดเขาเจ้าก็ฮู้แท้เด้มาจั่วเบิ่งว่าสิมีอีหยังมาขายบ้วยปวงลง เครื่องไอ้เครื่องถังอ่ะ
เหลือนิดเดียว
เครื่องถังเหลือนิดเดียวเจ้าสิเอาอยู่บ่ลูกพี่
เอาแล้วฮะ
โอ้เอาคือกันเอา
ของไปเนี่ย
โอ้ยตาย เอาทางคุณก็เอาซาบาทเดี๋ยวบ้าเอเสียว่าถามบ้าเอ็ดก่อน ถามบ้าบ้ามีภาพมาเลาะตลาดตอนตีห้ามาเบิ่งกัน มาตอนตีห้าเลยพี่น้องอยากรู้ว่าเพิ่นมีหยังเด็ดเด็ดเฮาเห็นไปแล้ว เอาอยู่ว่ากุ้ง เออบ้าเอ็ด กุ้งกุ้งกุ้งไฟกุ้งไฟ บ่กุ้งไฟคนหุ่มถ้วยละเศร้าพี่น้อง อืม ก็มาต่ำตะเศร้าคักเถียเจล้านจะเอาเวลาไหน ตื่น
สวยแต่ว่าบ่ทัน
ตำใส่หยังปลาบ่
ปลาอีอัง
ตำใส่บนปลาพี่น้องตำบักหนุนตำปลาบ่ดีโอ้จุกจุกเนาะแล้วเนาะ ขึ้นขึ้นกับไรค่าช่วงปีใหม่เป็นโปรพี่น้องผมโปรช่วงปีใหม่ใส่ปลาจุกจุกบักมี่หน่อยๆอีหยังล่ะเกษตรนักสู้
นี่เด้เกษตรนะสู
โคโยตี้กุ้ง โอ้นี่เกษตรนักสู้เหมือนเดิมคือเก่าโอ้ยอัน ที่บ้ามีไปรีวิวร้านไอเย็นตาโฟนะ ควรจะมาเอาผักบุ้งนี่นะครับเด้อนี่ถือถือของเกษตรนักสู้นี่ โอ้สุดอีหลีว่ะตำตะเสาเลย แม่มาลีทอง เจ๊ เอาไว้ศพหนึ่งนี่เด้อตำแล้ว อืม ของแบกกระดินได้ใต้หมอแบดเอาอ่ะลองมึงที่ ได้ใต้หมอแบดเอาพี่น้อง พูดนะทุกเช้าวันอังคารเนาะพอเตืองเนาะ สิพ่อพอเตืองปิ่งไก่ซอยเมียอยู่นี่แหละพี่น้อง พ่อพอเตืองปิ่งไก่ซอยเมียทุกเช้าวันอังคาร ทุกอาทิตย์บ่มีมือหยุด ทุกอาทิตย์บ่ได้หยุดมายังมื้อเช้าพ่อยังมื้อเช้ามาตีสามพ่อตีสามมาตีสี่พ่อตีสี่ครับผมมาตีห้าพ่อตีห้า เจอกันแน่นอนก็ตลาดเช้าบันสังสร้างบันสังสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธร บันสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพ่อค้าแม่ขายสนใจเข้ามาได้ ลูกค้านั่นบ่อึดดอกกำลังซื้อบ้านอันนี้หลายคือหยังนี่งัวเป็นตัวมาเพิ่นยังซื้ออยู่ อะอุ้ยตาย ยังเห็นเลาะตลาด เลาะมองหันมองนี่อยู่พี่น้อง เจ้าแม่คอนเทนต์ตัวนี้ อืม คอยไปพ้อสุดคริสต์มาสดีๆคอยว่ามันสิเข้ากับเมนูเด้อยู่นานาพันธ์เด้อบ่น่าจะแพง
พี่
แม่น
โอ้ยบ่ได้เลาะ
เมนูไปเอามาเฮ็ดคอนเทนต์คอยว่า
เออคืออยู่
สุดปังแน่นอน น่าจะเข้ากับสไตล์เมนูพี่น้องผมอันนี้หมูน้อยหมูใหญ่
หมูหน่อย
หมูน้อย
หมูเล็ก
ซ่ากะท่าน
หมูเล็ก
เอ่อซ่าบ่ท่านกันมาเร็วยังสีท่านเด้เบิดไว้เถอะดิ บ้ามีบอกเลย เสียผ้า บ่ถามเราก็ต้องมีแน่นอนเสียกันหนาวผู้เฒ่า นั่น พูดนะ สองร้อยห้าสิบทุกตัว มีแต่ตัวงามๆอืมต้องมาตำพี่น้อง สวยงามเป็นอย่างยิ่งเด้อเสียกันหนาวผู้เฒ่า อันคุณแม่อยู่โคกกลางบอกว่ารีวิวบ้ามีเบิ่งแล้วเบิ่งหุ่นเราแล้ว เบิ่งใส่กันแล้ว อืม อืม อืมอุ้ยหอมบักอันนี้แท้ว อุ้ยกินตลบอบอวนพี่น้องผมเขา หอมตลบอบอวน ผู้แรกก็มา อืม ไม่อันนี้ทอดเรียบร้อยแล้วไม่ใช่วิว อืมหมกไก่หมกบักเอบหมกใหญ่ๆเบิดข้าวเดียวเบิดนี่ปิ้งบ่ทันกันแน่นอนพี่น้องผมอืม เขาจีจีไหมๆอันนี้ก้อนพิเศษบ่ไหมค่ะ เบิ้งใส่ใส่กันที่พี่น้อง
มันจี้บ่ใส่อันบ่ใส่ไข่อันนั้น
โอ้มันจี้บ่ใส่ไข่จี้แบบนี้ให้แน่วางสิบ่ครับ
แม่นจี้ธรรมชาติ
จี้ธรรมชาติพี่น้องผม อืม อืมบางบางข้าวหลามกับของไอ้แม่ป้าเนาะ บางข้าวหลาม มาเด้อหนาวหนาวนี่ อืม ส่วนข้าเป็นของแม่เป้ผักซี่เป็นของแม่เป้เว้าเพื่อนว่าอันนี้เราปลูกเองบ่อึดทั้งซื้อทั้งแถม ทั้งขายทั้งแถมพี่น้องซุปบักหนุน
งามพร้อมไร้สารปลอดสารสองร้อย
อืมซุป ซุปบักหนุน
ตำกัน ผู้บ่มี
ตำกันกับเบิดคือเก่าครับ
ว่าสิสูบอีหมี่บ่มีจักเที่ย
ผมกล้าบอกมีสามเจ้ากับเบิดเนาะ
ยินบ่
ครับ
ว่าสิเจ้าอีหมี่มาสูบมันแล้วบ่มีต้นต้นบักมี่
ก็เลยเป็นต้นบักมีอีมีบ่มี
บ่
ครับผมจ่ายค่าแรงพ่อบ้านยังไงล่ะ
ได้เป็นดอก
จ่ายเป็นดอกอืมขึ้นละดอกสองดอกพี่น้อง
ได้แต่ดอกบ่จ่ายต้น
จ่ายแตาดอกบ่จ่ายต้นพี่น้องผม เบิดแล้วบ่กุ้งวางหันคนหุ่มหุ่มไปใส่เบิดบ่แม่นเบิดแล้วว่ะ
หมดเลยล่ะมามาห่มเนี่ย
คนมาหุ่มบ่เศร้าเดี๋ยวมันก็เบิดกันซ้ำนี่มันบ่พอได้ครับผม เขาเจ้ามาใส่บาทนี่อ่อนซ้อนกุ้งเครื่องเครื่องกลางละมั่งมังหันพี่น้อง
นั่นแอดแลด
นั่น
เคยละยี่ลูก
อ่ะ ไปพี่น้องแบกกระดินก็มาสามศพหาสิบคือเก่าแม่นบ่ครับแม่ค้านี่ เอ้เลยอยู่พี่น้องหิมะเอา
ผู้ใดเมาเบิด
ใส่ใส่มาอีกแล้วมามาอีกแล้วมามาอีกแล้ว ฮะ อันนี้ฮอกกะลงอันนี้ฮอกกะลง
ลงค่ะอันนี้เขาก็ลง
อีหยังล่ะ
กบจ้ะกบ
กบ
ไงจ้ะ
ให้ฟ้าวมาพระบ่ท่านบินบาทหรอกพี่น้องผมนี่ มันตีหากลัวอยู่ฟ้าวมากกวนสิใส่บาทกบธรรมชาติกบเขาเอิ้นว่ากบถือตุ่ม ศพละร้อย
ไงด้วยค่ะ หากบ
ศพละร้อยพี่น้องผมนี่
เลี้ยงงัว
อืม
ไปหากบไง
โอ้กบไงวะ
แม่นจ้ะ
เอากระมัดบู๊ย หากบไงได้หลายขนาดนี้ค่อยละเงิด ไผก็ว่าแม่นถือกตุ่ม โอ้ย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  ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นพี่น้องกับกบดินี่ เราหัวมองอยู่มองไปมัน อ่ะมาตำกันได้พี่น้องผมตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปทุกเช้าวันอังคารเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านบ้าวมีบ้านสร้างตำบลไผ่ไส้มุ่นยโสธรพี่น้อง พี่น้องสิมาพอตลาดดีๆแนวนี้ มีทุกอย่างให้เลือกสรรพี่น้องผมอยากได้หยังก็ได้ แล้วเราว่าเอาหนึ่งศพ เอาศพหนึ่ง ให้คุณแม่มารีท่อง ติดใจซุปบักมี่เจล้านแห้ง หมูอีหยังเจน้อยน้องไม่อีกแล้วน้องไม่สด
ค่ะ
น้องไม่สด
จ้า
บ่สดเราบ่หมกเลยพี่น้องแค่ไปสับมาแล้วทิ่มไว้จักเศร้านาทีแล้วก็ยังบ่หมกอยู่แล้วว่ามันเก่าแล้ว แล้ว สไตล์ของเราหรือเอาหม้อไปหมกข้ากอไผ่อะลองเบิ่งที มันสดปอกอยู่หันสับอยู่หันเลย ครับผม ครับผม
นี่กะลักไขมันตัวละ
แม่น นี่
พอตัว
สิบบาทมีเงินเศร้าบาทก็ได้กินทั้งสองอย่าง เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมยางมาเอาครับผม รอก่อนถือไปถือมาก็ไปว่างไปหันไปนี่ก็มันสิจำบ่ได้ นี่เขาเอิ้นเขาหัวงอก เฮ้ยภาษาไทยเอิ้นอีหยังบุนี่
ต้มโคก
ข้าวต้มคุก
จ้า
เขาหัวเขา
ข้าวต้มโคกภาษา
เขาหัวงอก เขาหัวงอก
น่ะลบแหงบุญมี เราว่าเห็นเจ้าบอกบุญมีบัดขายตลาดบัดให้หลักกูคือเพนมันยังเที่ยวกันเราว่า
เห็นแล้วเป็นผู้ยังสี่
อ่าเราเอ้ยเห็นและเด้อบาน
อืม เพิ่นเวินคือเก่าล่ะครับบ่แก่บ่เฒ่าดอกครับสามสิบปีเป็นจังไดเดี๋ยวนี้สามสิบปีต่อมาก็เป็นจังซั่นพี่น้อง
กูเห็นแต่ว่าขาเล็กเราว่ามัน
อืม <laughs>
หลักกูเห็นจักเที่ยวเลยพญาในแป้งนะ
กับปู ครับกับปู เดี๋ยวสิมาถ่ายสั้นๆอยู่อันนี้เฮ็ดลงอ่าแอปแดง กับปูคุณแม่ผ้าก้นหรือหยังนี่
ต้นค่ะ
ก็มาดูกับแค่พี่น้อง
เอายายดูเนาะ
ก้นปูหินมันบ่มันบ่เลอะมันบ่ตื่นเด้มันเลิกเด้
โอ้ยก็ตัวเลือกตัวตัวโลกตัวบ่โลกละ
บอกโอ๊กมันสิว่า ย่า คนไม่ได้มันลึก ถ้าเขามาขายซื้อเลย
อ้อมกบเนาะแม่ผ้า
ความขอบ
อ้อมกบธรรมชาตินะรุ่นพวกนี้บ่มีคำว่าอ้อมกบแบบกบเลี้ยง พูนไม่ไม่
อันนี้ของดี บ่เคยนี่เลี้ยง
ไม่ไม่ขัวใส่หนูผู้ใดใดหนูก็ไปขัวใส่อันนี้อ๋อปูเนาะครับคันดาวว่าผิด อ๋อปูคุณแม่หนู ขัวหนูบ่มีเด้
ลาบปูหน่อไม้สด
แล้วก็
ปิ้งเนื้อ
หมกหน่อไม้สดปิ้งซีนหลอด
อ่า
ได้
ต้มผักบัว
สุดจัดพี่น้อง
สดสด
ปิ้งซีนหลอดประมาณยี่สิบบาทอ่ะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทได้หีบบางใหญ่เด้พอซื้อกินอยู่ได้อิ่มอิ่มเด้พี่น้อง
อืม
อืมเฮ็ดปิ้งได้งามพร้อมเด้นี่
ซื้อ ซื้อเนื้อสดบ่กล้าซื้อแล้วบ่กล้าขายแล้วอืมยี่สิบ
ครับ ครับ ปูอีกแล้ว เอาคนหาปูนี่ก็มาหาเก่งครับพี่น้อง
เท่าไหร่นะหนึ่งสาม
ครับ
สองถุงครับ
ครับผม เอานี่ก็มีปูดินี่คันเราว่าผิดปูอีก
จ้า หมูอีก
อืมชาติที่แล้วหมู่เจ้าเป็นหมู่กับปูบ่คือจังได
ไม่รู้
ก็มาคือหาปูเก่งแท้พี่น้อง พอดีดองซ้ำนี่มีแต่สิเอาไปให้หนูนั่นแหละ
ยายกระดอง
โอ้ดองแบบดองแล้วก็มี คันผู้ใดบ่สนใจซุปบักมีแบบซุปสดๆของเจร้านมาเอานี่ เอาไปซุปเองกับความพึ่งพอใจกูอยากต้มปลาเองว่าซั่นปลากูได้มาจัดไปพี่น้องบักมีเรามี แซ่บที่สุดในโลกแล้วครับมันใกล้เจ้านี่ในย่านนี้สู้เราบ่ได้จักคนพี่น้อง อืมเว้าก็เว้าเลย เดี๋ยวก็เบิดนี่บ้ามีมาบ่ทันจักเที่ยพี่น้องใจสิขาดสิหลุด อืม อืม
ใจสิโลสิกาแล้วยัง
เบิ่งตี้ล่ะเบิ่งตี้ล่ะหมูคอย คอยบอกเลยว่า บ่เกินชั่วโมงครึ่งเรียบร้อยสุดจัดปัดหมูตัวนี้ประมาณแปดสิบสามโลนิดนิดกับสองสามกรัมพี่น้องอืมนิดนิดสั่งมามื้อเช้านี้แล้วว่าขาแล้วก็มาคันพี่น้องบ่เคยเห็นหมูเต้นซีนเต้นเต้นเดี๋ยวบ่าวมีสิเอามาให้เบิ่งให้เราซอยเฉียงก่อนอืมจัดไปจวดจาดบาดค่ำเอ้าเฮาย่างไปใส่มาใส่หรอนี่เอ้าเอ้าข้าวเดียวสิบกว่านี่ที่กูย่างไปใส่มาใส่บาดเดียวหลงสาวพี่น้องผมไปยามไปบ่วงบ่ถือดอกป้ามียามตาฟังของอย่าขวางบ่ถือมีแตาหนูหน่อย
ใส่ไปสองหม้อง
ใส่สองหลังบ่
สองหม้อง
เห็นมันแลนเห็นมันแลนน้ำกว่าค่าอยู่แต่ว่ายิงบ่ทันเออแต่หนูน้อยสองตัวอยู่เนี่ยยิงเอาอยู่นี่
เบอร์หนึ่งมันของบ่าวสุกบ่ลงหก
ทอดไม่ไหม้พี่น้องผม
ไก่จะบ่บ่หลับสักเที่ย
ทอดไม่ไหม้เอ๊ะว่ามีหยังไปใส่มาใส่เนี่ยวะเดี๋ยวหลงสาวบ่ได้แก้บ่ได้ถอนเดี๋ยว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 ย่างไปใส่วะพอย่างมานี่หรอพ่อเตือง
หาเนี่ยว่าจะแปดรอบเลย
แปดรอบพะนะโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้นะพี่น้องแปดรอบพะนะเอาเอ๊ะมีไทยแล้ววะอ่ะสรุปกับมาโลดพี่น้องเอากระบอกพี่กัดแล้วเนาะครับต่อไปนี่ตลาดนี่บ้ามีบอกสิย่างไปสุดตีนบ้านฟังทางนี่ก็สิไปสุดพุ่นฟังทางนี่ก็สิไปสุดหน้าโรงเรียนฟังทางนี่ก็สิไปสุดทางพี่ภาษาพุ่นละพี่น้องมันสิยิ่งใหญ่ขนาดนั้นล่ะเสียบ้ามีเลยเออตลาดนี่บ่ใหญ่มันสิบ่มีตลาดใดยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วมันใหญ่ไปทุกอาทิตย์พ่อค้าแม่ขายหลายทุกอาทิตย์นี่เห็นบ่คุณแม่ผู้อื่นบ่มีเรามีเด้นี่
ยายกินแน่
อืมจวดจัดไป
ลาได้
นี่นี่ที่เด็ดของเราส้มขี้ปลา
แม่
ส้มปลาน้อย
จ้า
โอ้บ่สั่งไว้บ่ยังอีหลีได้ไหมค่ะ
แม่นล่ะบ่เห็นเด้อยู่เนี่ยเราบ่ทันฮู้แล้วหัวเตา
ครับ ครับเฮาก็มาสุดกันอยู่นี่เนาะกับบาเอ็ดเหมือนเดิมคือเก่าอยู่ตัวแล้วบาทนี่เออเพิ่นจัดร้านเรียบร้อยเฮาก็มาใกล้ได้ครับได้ยินข่าวว่าสี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ที่ต้อนรับโค้ชใหม่แม่นอยู่เพิ่นยิ้มเป้ยเป้ยพี่น้องผมอืมเอาไปผู้ใดอยากได้มาเอาซ้ำนี่พี่น้องผมเจ๊เขียวเจ๊เขียวคนโก้อืมใช่ก็ครับ
พ่อก้อนใหญ่หรอบ่
ข้อยังจังหวะเด้อผมก็ยิบใส่ผมสิไปขัวอืมผมสิไปขัวอ่ะพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันบรรณสร้างทุกเสาร์วันอังคารตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรหีบมาตำกันพี่น้องทุกเสาร์วันอังคารบ่ผิดหวังแน่นอนคันอยากให้ดีคันอยากพ้อของแปลกๆที่แบบว่าหากินยากพ่อค้าแม่ขายลูกค้าเขาเรียนหุ่มกันกะให้มาประมาณตีสี่ครึ่งอย่าเกินตีห้าคันสันมันสิเบิดก่อนน่ะนะของดี